ครับพี่น้องครับเราก็มาเยี่ยมสวน อินทผลัมของป้าน้อยนะครับ ที่บ้านเมือง หนองเทาตำบลเมืองน้อยอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับอีสานบ้านเรานะครับ มาดูครับ พามาเยี่ยมโอ้โห อันนี้นะฮะ ถามป้าน้อยนะครับ ว่าต้นนี้เนี่ยอายุ3 ปีแล้วครับ เป็นลูกสองรอบเป็นลูกสองรอบครับดูครับสุก ใกล้สุกแล้ว เริ่มออกเหลืองใกล้สุกแล้วดูครับ โอ้โหอินทผลัมเนี่ย นะสองรอบครับออกลูกสองรอบแล้วป้าน้อยบอกว่าอร่อยมากปีที่แล้วครับ ทีนี้ครับมาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ โอ้โห ดูครับพี่น้องครับดูครับโอ้โห โอ้ย เนี่ยดูครับพี่น้องครับ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากครับลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากอันนี้ก็คือออก ครั้งแรกอายุ3 ปีออกครั้งแรกนะฮะแต่ก็ดุมากแล้วก็ลูกใหญ่นะฮะนี่ นะฮะเอามาต่อครับมาต่อ นะฮะโอ้โห เนี่ยดูครับพี่น้องครับ อู้ ดู อู้ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากโอ้นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยกันตาลมสีเกียรติครับมาดู โอ้โห โอ้โห นี่ครับพี่น้องครับมาดูครับโอ้โหนี่ยิ่งดกมากเลยนี่ดกนี่ เหลืองอลามนี่ใกล้จะสุกแล้วนี่ใกล้จะสุกแล้ว ใกล้สุกแล้วดูครับดูอันนี้ออกใหม่อันนี้เริ่มจะสุกแล้วครับดู เอารอบหน่อยเราดูรอบต้นหน่อยรอบต้นโอ้โห ฮะเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วเริ่มจะสุกแล้วฮะเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ใกล้แล้วใกล้สุกแล้วฮะโอ้ เอาขอชิมดูสักหน่อยหนึ่ง เริ่มหวานแล้วฮะ เริ่มหวานแล้วเริ่มหวานแล้ว ดูครับดู เริ่มหวานแล้วฮะโอ้โห โอ้โหเนี่ย พี่น้องครับ ตัวนี้ก็ ออกรอบสอง อายุ3 ปีนะฮะออกรอบสองแล้วพี่น้องครับ เนี่ยเอาไว้ห่างๆอย่างนี้นะฮะลูกจะโตเร็วนะฮะแล้วก็ไม่หลุดไม่ร่วงครับ ไม่หลุดไม่ร่วงเนี่ยสวนป้าน้อยครับออกรอบสองแล้วปีที่แล้วก็หวานเหมือนกันนะฮะนี่คือสวนที่เราได้มาดูแล นะครับมาดูครับมาดู เห็นไหมฮะ ต้นนี้ เด็กๆ ตัวนี้เป็นต้นที่ซ่อม มันตายแล้วก็ซ่อม อายุปีกว่าๆดูฮะเริ่มออกลูกแล้ว เห็นไหมฮะ เดี๋ยวลองชิมดูครับลองชิมดู ลองชิมดู เริ่มหวานแล้วออกมันๆแล้วก็หวานๆนะครับ เอาไปดูครับดูต่อ ไหนๆพี่ ฮะ นี่ก็เริ่มออกไง เริ่มออกครั้งแรกตัวนี้ออกครั้งแรกครับ มาตรงนี้ โอ้ย อะไรนี่ <laughs> ตัวนี้3 ปี 3 ปีครับนี่3 ปี 3 ปีโอ้โหดูครับดู โอ้ยดูครับดู โอ้โห สุดยอดเลยฮะโอ้โหดูฮะรอบๆมารอบๆมาดูให้หน่อยดูหน่อย โอ้ เนี่ยพาชมสวนพาชมสวนครับพี่น้องครับ เนี่ย โอ้ย ดูครับดูเอา ดูฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โหเนี่ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยสวยอยู่วัน โอ้ย โอ้ยเนาะเป็นตะวันซ่อนครับเป็นตะวันซ่อนครับพี่น้องครับดูฮะดู นี่ก็คือ กันทรมศรีสะเกษครับกันทรมศรีสะเกษ ดูนะฮะภาคอีสานครับภาคอีสาน เราทำได้แล้ว ทำได้แล้วอร่อยด้วยครับเพราะว่ามันเป็นมา2 ปีแล้ว3ออกเป็น2 รอบ อายุ3 ปีครับที่นี่ กันทรมศรีสะเกษครับ สวนของป้าน้อยครับเราได้มาดูแล ตั้งแต่เริ่มต้น3 ปีที่เราอยู่ด้วยกันกับเกษตรกรนะครับนี่ก็คือเห็นผลผลิตรอบ2นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันสุกมากกว่านี้แล้วจะได้เก็บวิดีโอไปฝากพี่น้องครับนี่ก็คือสำหรับวันนี้รอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับโอเคแล้วก็เจอกันในช่วงวิดีโอที่มันสุกมากๆนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ